เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเหมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 ตั้งอยู่ที่ 165/1 หมู่ 5 ตำบลอัยเยอร์เวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 ภายใต้การบริหารโดย นางสาววรดาเกียรติแสง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวธานประพัฒน์กาญจนาโชติพัฒน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน และนักเรียนจำนวน 174 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาผู้เรียนด้านการอ่าน การเขียน น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวทางวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 ได้รับการประเมินและประกาศให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ในปีการศึกษา 2555 ซึ่งการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของโรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 มีดังนี้ ด้านบุคลากร องค์ประกอบที่ 1 ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหารโดยใช้รูปแบบเด็กวังโมเดล มีส่วนประกอบของโมเดลดังนี้ D Development หมายถึงการพัฒนาการเรียนรู้ คือการพัฒนาระบบการบริหารจัดการ โดยยึดหลักการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง E Evaluations หมายถึงการประเมินผล โดยผู้บริหารได้ดำเนินการนิเทศ ติดตาม การดำเนินกิจกรรมต่างๆ K Knowledge หมายถึง ความรู้ในการดำเนินงาน การส่งเสริมปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษานั้น W Way of Life หมายถึง วิถีชีวิต คือ โรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ได้ปฏิบัติตนตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดถือวิถีไทยอยู่บนพื้นฐานของความพอดี ไม่ฟุ่มเฟือยอย่างไร้ประโยชน์ ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต A Accountability หมายถึง การมอบหมายหน้าที่และความรับผิดชอบในการดำเนินงาน N Network หมายถึง การสร้างเครือข่ายของโรงเรียน มีการบริหารจัดการโดยเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม Guide หมายถึง มัคคุเทศก์ คือการสร้างผู้นำและพัฒนาศักยภาพผู้นำกลุ่มยุวเกษตร ผู้บริหารโรงเรียนได้ตระหนักและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาครู บุคลากร และนักเรียน โดยบูรณาการในการดำรงชีวิต และปฏิบัติอย่างเรียบง่าย ให้มีวิถีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง การบริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนเน้นการบริหารอย่างมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ครู นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดอบรมให้ความรู้ และจัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนนำไปสู่การขยายผลแก่โรงเรียนเครือข่ายและชุมชน ด้านบุคลากรองค์ประกอบที่ 2 ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถถอดบทเรียนและร่วมกันพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีครูแกนนำในทุกกลุ่มการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สามารถจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ ด้านบุคลากรองค์ประกอบที่ 3 นักเรียนได้เรียนรู้และใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน เกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ปฏิบัติตนด้วยความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มุ่งมั่นในการทำงาน รู้รักสามัคคี ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนแกนนำมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีจิตสำนึกที่ดี พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติ ด้านบุคลากรองค์ประกอบที่ 4 คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย และแผนพัฒนาของสถานศึกษา พร้อมได้ให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินการ รวมทั้งการใช้งบประมาณในการพัฒนาสถานศึกษา ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการขับเคลื่อนสถานศึกษา ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพองค์ประกอบที่ 1 โรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 มีอาคารสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอาคารเรียน อาคารปฏิบัติการ และสถานที่ที่มีความสะอาด รื่นรมย์ ปลอดภัย มีความพร้อมและเพียงพอ เอื้อต่อการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง
ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ 2 มีแหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสอดคล้องกับบริบทโรงเรียน มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ปลาดุกชาววัง 2. ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพ คุณภาพคับต้น 3. ฐานการเรียนรู้สวนผักชาววัง 4. ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ร้านค้าชาววัง 5. ฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ 6. ฐานการเรียนรู้เพาะเห็ดหรรษาพารวย 7. ฐานการเรียนรู้ไก่แก้วแกร่งกล้า 8. ฐานการเรียนรู้ตะวันทอแสง และ 9. ฐานการเรียนรู้ตลาดนัดชาววัง ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 1 โรงเรียนบ้านวังใหม่ ประชาอุทิศ 2519 ได้ถ่ายทอดการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับโรงเรียนบ้านตาเนาะเมเลาะ และโรงเรียนบ้านจาเลาะปะไต ซึ่งเป็นสถานศึกษาเครือข่าย
ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอกองค์ประกอบที่ 2 หน่วยงานต้นสังกัดมีการส่งเสริมสนับสนุนในการขับเคลื่อน โดยการจัดอบรมให้ความรู้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา และมีการนิเทศ ติดตาม และได้ให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอเบตง ถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียนเรื่องการทำปุ๋ยหมัก นอกจากนี้ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานประมงอำเภอเบตง ถ่ายทอดให้ความรู้เรื่องหลักการเลี้ยงปลาดุก เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ จากการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 มีความพร้อมในการพัฒนาไปสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาโรงเรียนให้ยั่งยืนต่อไป